รู้ที่เธอมีน้ำตา รู้เธอคงเหนื่อยละล้า กับการที่เขาไม่เคยสนใจ
เธอชอบผู้ชายแบบไหน
ถ้าผู้ชายน่ารักอ่ะแบบหล่อๆสูงๆขาวๆดัดฟันอะไรแบบนี้อ่ะ
เซ็กสูงนะ พรุ่งนี้เธอไปเรียนพิเศษไหม
เรียนดิ
ไปเที่ยวไหมเรียนเสร็จ
โอเคนะ
เนี่ยเธอจำวันนั้นได้ไหมวันนี้เราเจอกันครั้งแรก
จำได้ดิ
เฮ้ย ทำไมวันนี้เราสนิทกันมากเลยนะ
ใช่ สัญญานะว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปอ่ะ
จ้า
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจาก
เฮ้ยแกคนนั้นน่ารักจังเลยอ่ะไปถามชื่อให้หน่อยดิชื่ออะไรอ่ะเอาอีกแล้วเป็นไง
คิดคำหนึ่ง
ปุ๋ย เฮ้ยปุ๋ยเย็นนี้กลับบ้านพร้อมกันนะ
ได้
พวกเธอนี้อยู่ด้วยกันตลอดเลยเนอะ
แน่นอนอยู่แล้วสนิทกันตั้งแต่เด็กนี่
ถ้ามีคนทำให้พวกเธอทะเลาะกันมันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีทาง
เฮ้ยสี่โมงครึ่งแล้วอ่ะรีบกลับกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บสีก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยแกเขาน่ารักจังเลยอ่ะไปถามให้หน่อยดิว่าชื่ออะไรอ่ะ
เออเออเดี๋ยวเราไปถามให้
เฮ้ยปุ๋ยเดี๋ยวเราไปส่งการบ้านก่อนนะ
ได้ บ้านเราจะไปส่งให้ เนี่ยเดี๋ยวเราไปรอตรงนู้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกัน
ปุ๋ย ปุ๋ย
เราเคยเจอคนนี้ที่ไหนนะ เมื่อไหร่เทียจะมาเนอะ
เห็นเทียจะบอกเราว่าใกล้จะถึงแล้วคงไม่นาน
งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อขนมก่อนนะ
ซื้อเผื่อเราด้วยนะ
โอเคไปละ
ว่ามันโตใหม่
คืออะไร เอ้าแม่เทีย งั้นเราไปก่อนนะ อ๋อจำได้แล้วที่หน้าเซเว่นนี่เองเอ้ยคิดอะไรมากวะเรา
อ๋อปุ๋ยมาจากไหนอ่ะ
มาจากห้องน้ำ
นั่งก่อนสิ เฮ้ยปุ๋ยเขาช่วยอะไรหน่อยดีเอาของขวัญไปให้เขาหน่อยได้ไหมอ่ะ
ทำไมแกไม่เอาไปให้เองอ่ะ
เขาไม่กล้า ขอช่วยหน่อยนะ
ก็ได้เขาอยู่ไหนอ่ะ
ทางนั้นน่ะ
ใครล่ะ เออ ของหวานของเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะ
ใครวะ
เดินเลยเดินไปไปกลับบ้าน
ไปดูหนังไหมเรื่องอะไรหรอ
มันมีหนังเรื่องนึงหนุกมากเลยโคตรหล่อเลย
ไป ไปไป
ด้วยด้วยด้วย
มีการมองนี่
เรามีอะไรจะรู้ด้วยแหละเราเจอผู้ชายคนนึงเขาน่ารักมากเลยแหละ เขาชื่อ อ้าว เดินแล้ว
อ้าวเมื่อกี้ช่วยไปไหนแล้ว
ท่านไปห้องน้ำอ่ะมีอะไรหรือเปล่า
ช่วยสอนคณิตให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
ให้เธอมาสนใจหากเพียงแค่ลองหันมองหน่อย ฉันยังคอย แอบรอคอยเธออยู่ตรงนี้และมี รักเต็มปลี พร้อมยอมพลี แค่อยากมีรักสักทีรออยู่ตรงนี้นะคนดี ฉัน
แกเรามีอะไรจะบอกด้วยแหละเขาชวนเราไปเที่ยวอ่ะเรากลับพร้อมเราหน่อยดิ
ไม่เป็นไรอ่ะวันนี้เรารีบกลับบ้านจะไปเถอะบาย
ดูว่าเธอก็คงสนกัน มันเหมือนที่ฉันชอบเธอ ทุกครั้งที่ได้คุยตอนที่พบเธอ ชักจะหวั่นไหว เพียงแต่ยังมีเรื่องค้างใจ กับคนที่อยู่ใกล้เธอ ก็รู้ยังไม่ใช่แฟน เขาแค่ชอบเธอ แต่รู้ไหมว่าอยากจะบอกรักก็ลำบาก คนคนนั้นเฝ้าเธอไม่เคยห่าง ไม่เคยแน่ใจกลัวจะวุ่นวายจะบอกมาที่จะได้ไหมว่าเธอน่ารักเขาหรือเปล่า หากหมดลุ้นฉันนั้นจะได้ไป ไม่เคยคิดเลยจะไปแย่งใคร บอกไปกันที่จะได้ไหม เธอคิดยังไงกัน
การบ้านไหม
ไม่มีนะ มีอะไรจะบอกเราเหรอ
คือเราไม่ได้ชอบเทียนะ เราชอบปุ๋ย
อ๋อเราเข้าใจแล้วงั้นเรากลับบ้านกันนะ
กลับบ้านดี เราไม่ได้ชอบเทียนะ เราชอบปุ๋ย เราชอบปุ๋ย
วันที่เธอนั้นเจอกับเขา วันที่เราต้องเป็นเพื่อนกัน รู้ไหมทำให้ฉันเกือบจะร้องไห้ มีแต่รอยยิ้มให้กับเธอ ยามที่เจอหน้ากันเสมอ รู้ไหมใจข้างในมันเจ็บแค่ไหน เมื่อไรที่เห็น เขาและเธอสองคน อยากจะตะโกน ว่าใจมันทนไม่ได้ ไม่อยากทำให้ลำบากใจ อยากจะเป็นเพื่อนเธอต่อไป เหมือนเก่า
เราไม่ได้ชอบเทียนะ ชอบปุ๋ย
ก็ได้แต่เก็บมันเอาไว้ คำว่ารักถ้าพูดออกไป อาจจะทำให้เราห่างไกล ฉันกลัว เก็บไว้ในใจของฉันคนเดียวก็พอ
เอ้าปุ๋ยยังไม่กลับบ้านเหรอ
ยังเลย
งั้นเรากลับพร้อมกันดิ
ว่าไงนะ พรุ่งนี้เหรอ ว่างว่าง มีอะไร อืม ได้ได้ที่พาระนะ จ้าจ้าจ้าดีจ้า
คนเล็กเกินว่าปกติ เฮ้ยปุ๋ยมานี่เร็ว
มาเร็ว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
บอกดาวในทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบผู้ชายในฝัน คนที่คล้ายๆกันแค่จ้องตากัน ก็รู้ต้องการอะไร แต่เธอไม่เหมือนสักอย่างดูเหมือนตรงข้ามยิ่งมองก็ยิ่งเหนื่อยใจ ยิ่งต่างกันมากเท่าไรยิ่งหนี้เท่าไรยิ่งรักเธอ ทำไมต้องรักเธอ คนที่ไม่เคยเจอในความฝัน แต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกัน แค่นั้นก็อุ่นใจ ไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจ ตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ
นอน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 เฝ้านอนฝันมันอยู่ทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินเอาแบบที่มองแล้วเพลินทำเธอเกินเมื่อเราสบตาแต่เธอคน
เอ้ยปุ๋ยไหนเทียไม่เห็นตั้งแต่วันเกิดแล้ว
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเทียหายไปไหน
โอ๊ยโอ๊ยเฮียมีเรื่องจะพูดด้วย แทนเราไปเจอกันหนูไป
ปุ๋ยเราขอโทษนะที่เมื่อวานไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดอ่ะ คือเรายังทำใจเรื่องมอสไม่ได้อ่ะ มอสชอบปุ๋ยนะ ยังไงก็รักกันมากๆนะรักษาความรักครั้งนี้ให้ดี
เราไม่รู้หรอกนะว่าเทียพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ แต่เราขอโทษนะที่เราทำให้เทียต้องเสียใจอ่ะ เทียโกรธเราเลยนะ
ๆหรอกยังไงเราก็เพื่อนกัน เอาเถอะยิ้มสิ
ขอบคุณนะที่เข้าใจเรา
เดี๋ยวเราไปก่อนนะ
ปุ๋ย ปุ๋ยรู้ไหม สิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเพื่ออะไร คือเราชอบปุ๋ยนะ มาคบกับเราดูไหมอะ
เราขอคิดดูก่อนนะ
เพราะเธอพอดีที่สุด ที่หัวใจต้องการ หนึ่งอ้อมแขนที่ควงได้ทุกวัน เธอ เธอคือคนสำคัญ ที่ฉันตรงใจ ถ้าให้เดินไปสุดปลายฟ้า เธอไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ แค่อยากให้รักได้นั้น
เฮ้ยนั่นปุ๋ยไหมวะ ไหน นั่นไง ปุ๋ย เรามาขอคำตอบอ่ะ
ตอบไปเถอะ
มึงอยากจะ
เป็นก็เป็น
มาหยุดเป็นแฟนกันนะ
ก็ความรัก มันเป็นข้อความลึกๆของใจ เธอถามว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ฉันคิดว่าคงหน้าตาเหมือนเธอ
คือเรา คือเรา
เราอะไร
เราชอบเธออะ
ก็ความรัก เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มได้ ช่วยฉันให้มีความสุขไม่ว่าอยู่ไหนเธอรู้ไหม ทุกครั้งที่ใกล้เธอเป็นแบบนี้ และในวันนี้เมื่อฉันนั้นได้พบเธอ ก็รู้สึกว่ารักแต่ให้ความหมายไม่ได้ก็ไม่รู้ ไไม่รู้ว่าจะนิยามอย่างไร ก็ความรัก มันเป็นข้อความลึกๆของใจ ถ้าถามว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ฉันคิดว่าคงหน้าตาเหมือนเธอ ก็ความรัก เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มได้ ช่วยฉันให้มีความสุขไม่ว่าอยู่ไหนเธอ